มาครับ เอฟ ซี ก็ ผมลง วิทน้ำออกไปแล้วนะครับผมวิทน้ำขึ้นมาเต็มเนาะแล้วก็ อันเนี้ยวิทน้ำเอาแล้วเอากุ้งกามกลับนะครับ เอากุ้งกามที่ผมคัดไว้น่ะเนาะกลับนะครับอย่างอย่างที่ภาพที่เห็นอย่างนี้ต่อไปนี้เนาะ
กำกามบานว่ะ
กำกามตัวมันใหญ่กว่ากุ้งขาวเนาะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
อะไรดิ
เออถ้าไปทำมากุ้งขาวรอดกำกามอยู่
โอ้ยเดือน
<laughs> กลับกัน
เดือนเดียวก็ขายได้แล้วเนี่ยกล้าม
เออ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อย่างนี้โตแน่
กำกามตัวใหญ่น่าจะติดน้อย
น้อยปล่อยไปกี่หมื่น
เดี๋ยวชุดนี้เอาตัวผู้เก้าสิบมาปล่อยอ่ะปล่อยแค่สามหมื่นพอ
เนี่ยเหรอ
อืม
อ๋อตัวชุดชุด
ที่ฟาร์มมันมีแล้วมันมันเอามาเพาะแล้ว
อ๋อชุดที่จะปล่อยเนี่ยเหรอ
เออเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ
ชุดชุดต่อไปอันนี้ยังเป็นกุ้งผสมอยู่
โก โกเบสหรือมาโค มันเหลือหยุดแต่อย่ายี่ห้อมัน
เอากลับมาแล้วก็ มันเยอะเกินเนาะแล้วผมก็วิทย์ออกไปมันมันเลยกกเนาะนะครับเนี่ยมันเลยมันเลยกกที่ผมทำเอาไว้นี่นะครับเนี่ยเนี่ย อ่ะมันมันเลยมาเนาะ ผมก็วิทย์น้ำออกแล้วก็ จับ อ่าผ้าที่ผมล้อไว้เนี่ย มาล้างน้ำเนาะสลัดล้างน้ำผมเหยียบจมเลนเอาไว้เนาะเนี่ยนะครับ อันนี้เรียกว่ากกนะครับนะครับ ภาษาคนน้ำเค็มเขาเรียกว่าผ้ากกเนาะก็เรียกกั้นกก แล้วก็ผมเอา ชุดนี้จะไม่ใส่น้ำเค็มนะ เอฟ ซี นะผมใช้เกลือนะครับเนี่ย อ่ะก็ผมเอาไอ้คันดำนี่ใส่เกลือมา บ่อลูกนี้ผมใส่เจ็ดลูกนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนาะเนี่ยเจ็ดแปดลูกนะครับลูกนี้ใส่แปดลูกนะครับอันนี้เป็นเกลือเนาะเนี่ยเกลือมาจาก อ่าบางประกงเนาะเนี่ยนะครับ อ่ะอันนี้นะครับ แล้วก็ผมใส่เนี่ยนะครับแปดลูกเนาะเจ็ดแปดลูกนะครับนะครับโดยที่ผมไม่ใส่น้ำเค็มนะชุดนี้นะครับ เอฟ ซี เนาะ พรุ่งนี้ผมจะไปเอากุ้งขาวมาปล่อยนะครับ เนี่ยจะปล่อยแค่ สองหมื่น ตัวนะครับบริเวณ เอฟ ซี ดูหน่อยเนาะนะครับ ก็ตัวพอนะครับ เอฟ ซี ท่านนะครับนี่นะครับ รอบๆอันนี้ขึ้นกำกำแล้วแล้วผมก็เอาน้ำกลับแล้วก็เอากำกำปล่อยเข้ามากับเจ็ดสิบกิโลนี่นะครับอยู่ในนี้ เนาะ ก็ <coughs> เอาง่ายๆนะ เอฟ ซี นะนะครับยามกุ้งราคาไม่แพงนักก็ขอให้ ขึ้นจับกุ้งแล้วให้ได้กุ้งบ้างก็เอาแค่นี้เนาะ เอฟ ซี เนาะนี่อยู่กลางบ่ออยู่นะครับ มัด อ่ามัดผ้ากกเสร็จแล้วนะทั้งสองกกนะครับอันนี้เป็นกกหนึ่งเดี๋ยวให้ไปดูอีกกกหนึ่งเนาะ อันนี้กกใหญ่หน่อยนะครับก็ใส่เกลืออยู่ประมาณสักเจ็ดแปดกระสอบนะครับอีกอันนึงใส่สี่กระสอบเนาะแล้วก็อันนึงอยู่นู้นนะครับ ก็จะปล่อยกุ้งขาวตามไปก็ชุดนี้จะไปขึ้นปีใหม่พอดีนะ เอฟ ซี นะนะครับ กุ้งผมเนี่ยชุดนี้จะไปขึ้นปีใหม่พอดีอ่ะเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวไปดูกกอีกอันนึงเลยเนาะเดี๋ยวผมใส่เกลือต่อก่อนนะครับ เนี่ยยังเหลืออยู่ สามลูกนะนะครับ เอ่อลูกละเจ็ดสิบบาทนะ เอฟ ซี นะกับเกลือเนี่ยนะครับเนี่ยกระสอบเท่านี้นะครับลูกละเจ็ดสิบบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวผมใส่เกลือกันเนาะเดี๋ยวไปดูอีกอีกบ่อหนึ่งเลยนะครับ อ่ะมาเป็นลูกนี้นะนะครับ อ่ะน้ำออกสีขาวๆนะครับ เอฟ ซี ก็มาเป็นลูกนี้ นะครับ สี่ลูกนะครับเนี่ยผม ลูกอันนี้จะเอาเกลือใส่สี่ลูกนะครับ อ่ะจะลงในกกอันนี้อันนี้ยังไม่ได้ปิดนะครับเดี๋ยวผมจะปิดก่อนแล้วก็เอาเกลือลงไปนะครับ อันลูกนี้ใส่สี่ลูกเนาะน้ำก็ ไม่ลึกเท่าไหร่ก็บริเวณก็ไม่กว้างเท่าไหร่เนาะอันอันบ่อลูกนู้นน่ะมันกว้างกว่าเยอะนะครับเนี่ยเป็น ประมาณนี้นะครับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวไปดูไอ้บ่อลูกหน้ากระต๊อบผมเลยเนาะนะครับหมุนมาทางนี้ บ่อลูกหน้ากระต๊อบนะครับเดี๋ยวมาดูที่ว่าอาหารหมดหรือยังนะครับคือมันเป็นกุ้งรุ่นน้องต่อจากที่ผมคว่ำแล้วก็ลากขายไปเนาะนะครับ ลูกนี้นะครับเนี่ยลูกนี้ลูกหน้ากระต๊อบนะครับ ลูกนี้เป็น รุ่นน้องไล่ต่อจากรุ่นพี่มาเนาะนะครับ เดี๋ยวมาดูเนาะว่าอาหารหมดไหมเย็นๆอย่างนี้ ตอนนี้ประมาณสักห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงเย็น ของ อ่ะก็มีโดดตุ้มตามตุ้มตาม เยอะอยู่นะแต่ถ้วยน้ำพริกหนึ่งเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะ โอ้เข้ามาเยอะอยู่ เอฟ ซี ดูเนาะเนี่ย สักถ้วยน้ำพริกใหญ่ๆหนึ่งเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นกุ้งรุ่นน้องต่อไปนะ เอฟ ซี นะนะครับ ก็ประมาณนี้เนี่ย เอฟ ซี เนาะเนี่ย อ่ะมันกำลังหิวก็เข้ายอมาขนาดนี้อันนี้กุ้งขาวล้วนๆนะครับนะครับต่อไปผมจะเอาบ่อลูกเนี่ยแหละนะครับ เอฟ ซี เนาะเนี่ย เอ่อมา ปล่อยกุ้งชำนะครับปล่อยกุ้งชำเนาะนะครับ อ่ะก็เข้ายอพอสมควรนะครับ เอฟ ซี นะประมาณถ้วยน้ำพริกใหญ่ๆนึงเนี่ยนะครับสักสองสามร้อยแล้วมั้งเนาะอ่ะเอาลงก่อนเนาะ ร้อนนะครับแต่ตอนเย็นๆน้ำมันเย็นแล้วล่ะนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้นานขนาดไหน เอฟ ซี นะนะครับผมซื้อแร่ธาตุมาแล้วซื้อแคลเซียมคลอไรด์ซื้อ โดโลไมต์ซื้อแคลเซียมมาแล้วนะครับก็เนี่ย เอฟ ซี เนาะ มันเบาบางนะครับนะครับเอาเท่าที่อยู่ได้เนาะนะครับ เอฟ ซี เนาะนะครับตอนนี้ยังเดือนอีกห้าวันหกวันประมาณนี้เดือนห้าหกวันนะครับบ่อลูกนี้เนาะ ก็ ให้เห็นประมาณนี้นะครับนะครับเนี่ย ก็พื้นที่ ก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้เป็นระหว่างต้นกล้วยกับต้นปาล์มเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเอาเกลือ ลงก่อนนะครับแล้วก็ไปดูพรุ่งนี้เช้ากันนะครับผมไปเอา กุ้งกับเพื่อนสมรักนะผมจะเอาสักแค่สี่หมื่นนะครับสี่หมื่นตัวบ่อลูกนี้บ่อลูกที่ผมเอาเกลือลงเนี้ยนะครับ ไปแค่ สองหมื่นตัวนะไอซีนะนะครับไม่เอาเยอะแยะอะไรมากมายนะครับ ไม่อยากปล่อยกุ้งหนาแน่นนะครับเพราะว่าหนึ่งมันโตช้าสองมันไม่มีเหยื่อให้กินแล้วก็ราคากุ้งไม่ค่อยดีนะเอาแค่ประคองประคองตัวไปก่อนนะครับ สภาวะอย่างนี้นะครับก็อะไรก็ฝืดเครื่องไม่หมดครับของการเกษตรเนาะ ต่อไปผมก็จะตัดปาล์มต่อเลยนะ เอฟ ซี นะวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยผมจะตัดปาล์มนะครับเนี่ยนะครับ อ่ะปาล์มผมเนาะเนี่ย เป็นวันพรุ่งนี้นะครับผมจะตัดปาล์มด้วยนะครับพวกเราผมก็ปล่อยกุ้งไปด้วยเนาะ สองทลายนะครับก็ประมาณนี้เนาะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวผมเอ่อ เอาเกลือลงก่อนนะครับ มา เอฟ ซี ผมจะให้อาหารตอนเย็นนะเนี่ยนะครับ มอเตอร์ผมตี น้ำแล้วตั้ง auto ไว้มาดู ยอนี้นะว่ากุ้งเข้าไหมผมใช้อาหารตอนเย็นนะครับให้สองมื้อเนาะ มื้อละประมาณสามกิโลนะ เอฟ ซี นะอ่ะก็พอเห็นตัวยอนี้ ยอนี้อาหารค่อนข้างเหลือเยอะนะครับ ผมให้มื้อละสามกิโลอยู่นะสองมื้อนะครับ เอฟ ซี อ่ะเข้ามาแค่นี้เนี่ยเนาะเนี่ย เห็นตัวแค่นี้นะครับ มีตัวเล็กๆก็ยังมีใน เอฟ ซี เนี่ยตัวเล็กๆนิ่มๆขาวๆเนาะหลุดไซส์ไปนะครับ เนี่ย ก็มันประมาณนี้เนาะนี่คือกุ้งรุ่นพี่ต่อไปนะครับ มอเตอร์ผมเพิ่งตีเนี่ย เอฟ ซี เนาะเนี่ยเพิ่งจะตีเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะครับผมลงเกลือไปแล้วก็เพิ่ง auto ผมเพิ่งทำงาน ดูลูกกุ้ง อืม
เนี่ยมันยังเล็กอยู่
เหรอ
พรุ่งนี้ แต่น้ำจืดอ่ะน้ำมันได้แต่ตัวมันยัง ตัวมันยังเล็กอยู่
อืม
เนี่ย ปรับน้ำกัน
อันนี้แม่ควายใช่ไหม
แม่ ไอไอแถวแถวเนี่ยแม่นอก แถวนี้แม่ไขว้
อันนี้แม่ควายใช่ไหม
ค่ะนี่แม่ไขว้
อืม ตีดเนาะนี่อันนี้เบอร์อะไรเบอร์
อันนี้ขึ้นเบอร์หนึ่ง
อืมอืมอืม
นี่เบอร์นี่เบอร์หนึ่ง
อืม
ขึ้นเบอร์หนึ่งหมดเลย เพราะว่ามันลงพร้อมกันไงแต่มันมันจะไปแตกต่างตรงที่เอ่อเราลง เราลงบ่อบ่อดิน
อืม กำลังปรับน้ำอยู่
เนี่ยยังน้ำจืดอย่างเดียว นี้เช้ามันออกกุ้งกัน
แล้วไหนแม่ใน
ไอ้ก็
มาดู
แบบนั้นน่ะแม่นอก
กุ้งรองน้ำนะมันยังเล็กอยู่เอาไปรองน้ำก่อน
อ๋อเอาเลยเหรอหรือลงน้ำ
ไม่เอาไปรองน้ำ นี่สีแดง
เอาอย่างละถุงใช่ไหมครับ
สอง
ถุงยางเขียวแล้วกันถุงยางขาวแล้วกัน
ของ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 เฮียนี่กี่กี่บ่อสองบ่อใช่ไหม สองบ่อ เดี๋ยวตามมา
จะจุ่มหมกอ่ะตัวเล็กหน่อย
ตัวเล็กนะ
เล็กแต่น้ำมันได้
สมัยก่อนนี่ออกก็ออกประมาณนี้สมัยก่อนเนาะ
อืมอืมอืม
สมัยก่อนจะอย่างเงี้ย
ออกอย่างนี้แหละ
แล้วก็เวลากุ้งขายดีๆเนี่ยก็ออกอย่างนี้แหละ
มา
นอกจากเวลากุ้งจะไอ้นี่
มากับเพื่อนสมรัก
เร็วไป
เห็นกุ้งไหมนี่ปิดข้างนี้ก่อน ไม่ใช่เราปิดข้าง
ใกล้ๆ
ปิดข้างเสียก่อนเห็นตัวกุ้งสีอะไร ไม่ใช่
เออเวลาติดติดเยอะนะตัวเล็กอ่ะ
อืม เอาไปลองน้ำก่อนนะครับ
แม่ แม่ค่อยยางขาวนะ
มันกำลังโกน
ต้องของใครใช่ไหม
ใช่
เวลา เวลากลางวันน่ะ
ฮะ
มันได้แสงมันก็มันก็ตัวมันก็จะเข้ม
อืม
เออ
อืมทางด้านเฮียเขามาเอาเลยเขาน้ำเขาพร้อมนะครับ อืมผมบ่อดินตัวยังเล็กอยู่ ลองน้ำก่อน
มันจะไปปล่อย
เวลานั้นยางสีนั่นแม่อะไรนะแม่ยาง
แม่นอกยางเขียว
แล้วอะไรในนี้ล่ะแห้งเหี่ยวเนี่ย
ฮะอันนี้ก็ต้องใส่น้ำอีก แต่เอาตัวนี้มามาปล่อยก่อน
ไปเดี๋ยวไปดูตอนลองน้ำเลยนะครับ นี่แหละครับ เอฟ ซี ก็ ผมไปเอากุ้งมาแล้วเนาะอย่างที่ผ่านมาก็ ลองน้ำอยู่นะ เอฟ ซี นี่ผมลองน้ำอยู่แต่ว่าวันนี้ผมจะตัดปาล์มนะครับผมยังไม่ไปเอาลูกกุ้งผมจะเอาพรุ่งนี้ตัวมันเล็กอยู่ เอฟ ซี เห็นไหมตรงนี้เนาะ เดี๋ยวลองซูมให้ดู เนี่ยนะครับตัวมันเล็กไม่ตายนะครับอันนี้ วันหนึ่งก็อีกคืนหนึ่งแล้วเนาะเนี่ย เอฟ ซี เห็นมั้ยว่าย น้ำมันขมุกขมัวนะครับมันมองเห็นยากน้ำมันขุ่นเนาะ อ่ะอันนี้ไม่น่าจะเห็นอะไรอันนี้น้ำน้ำมันสีขาวนะครับ อ่ะนี่ขนาดซูมแล้วยังยังยังไม่ค่อยเห็นตัวเนาะเนี่ยนะครับ เห็นแค่ขยับขยับเนาะเนี่ย ก็ วันนี้ผมจะตัดปาล์มก่อนนะครับก็เลย ตัวมันเล็กนะครับก็ว่าจะเอาที่วันจันทร์เนาะเดี๋ยววันจันทร์ก็มาเจอภาพกันที่ผมไปเอาลูกกุ้งอีกทีหนึ่งเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเจอตัดปาล์มกันสัก อี พี สอง อี พี ประมาณนี้นะครับ